สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะทำอาหารเมนู ปลากระป๋องผัดผักบุ้งค่ะ ไปเราไปเก็บผักบุ้งนะคะ นี่น้องไก่สามตัว น่ารักน่ารัก ยังไม่ไข่เลยค่ะ อาหารปลากระป๋องเนี่ยนะคะดิฉันทำไมถึงย้ำเน้นเป็นอาหารปลากระป๋อง มันเป็นอาหารในวัยเด็กที่เราไม่เคยชอบเลย แต่เราก็ต้องทานนะคะ เพื่อความอยู่รอด คนสมัยก่อนดิฉันเกิดสองยุคนะคะ ยุคที่ยังไม่มีไฟฟ้าประปา ถนนคอนกรีตใช้รถยนต์ใช้นะคะ แล้วก็อีกตอนนี้ก็โชคดีมากค่ะที่ได้มาอยู่ยุคที่ ได้มีโอกาสได้ใช้ไฟฟ้าประปา ยุคศรีวิไลขึ้นมานะคะ ผัดปลากระป๋องเนี่ยสูตรง่ายๆนะคะ ก็คือว่าตำพริกแกงก็คือใส่ หอม กระเทียมพริกสด ดิฉันใส่หอมแดงนิดนึง แล้วก็หัวตะไคร้หนึ่งหัว เพื่อให้เกิดรสชาติที่ดีขึ้นค่ะ ไปผัดกับปลากระป๋องใส่น้ำปลานิดนึง แค่นั้นแหละค่ะ ทานเลยสมัยก่อนจะไม่มีน้ำตาล แม้แต่น้ำตาลจะซื้อก็ยังไม่มีทานนะคะ เราเด็ดผักบุ้ง ประมาณนี้ค่ะ ได้สองคนแม่ลูก ตรงไหนหนาๆเราก็จะถอนเอา ตรงไหนบางเราก็จะเด็ดนะคะ ตอนนี้จะไม่ทันไม่ทันแล้วค่ะ เพิ่งปลูกได้แปลงหนึ่ง แต่แปลงที่สองปลูกอีกละ กำลังกำลังงอกนะคะ ตรงนี้เราก็จะเด็ดบ้างถอนบ้าง ตาม ตามความเป็นไปได้ สมัยก่อนนะคะ ดิฉันไม่มีแถวบ้าน ดิฉันจะอยู่ในยุคที่แบบ ไม่มีไฟฟ้าใช้ คุณพ่อเป็นครูอยู่ในถิ่นทุรกันดารสมัยนั้นนะคะ เขาเรียก เขาเรียกเลยนะคะว่าถิ่นทุรกันดาร อ่า เราก็จะอยู่แบบไม่มีน้ำ ไม่มีไฟ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นค่ะ อ่า ทีนี้ วิธีการก็คือเราไปเก็บผักบุ้งใน ใน ในหนองน้ำที่มันใกล้จะแห้งแล้ว มันก็จะมีพวกผักบุ้งขึ้นมาบ้างพอประปราย แล้วก็ไปเก็บมา มาผัดกับปลากระป๋อง ซึ่งสมัยนั้นการที่จะไปหาปลาหรืออะไรอ่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็ต้องไปซื้อหาอีกนะคะ บางคนก็ใส่เบ็ดเป็น แต่อย่างเงี้ย อย่าง อย่างพวกเราคือไม่ ไม่ ไม่เป็น เราก็อาศัยปลากระป๋องค่ะ ปลาแห้งเอยที่ส่งมาจาก อ่า ที่เราเข้าไปซื้อในเมืองนานๆครั้งค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวทำให้ชิมนะคะ เป็นอาหารของ คนสมัยก่อน ที่มีรายได้ไม่ค่อยมาก รายได้น้อยมากค่ะ สมัยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง สมัยก่อนเขาอยู่กันยังไง ทำไมเขาถึงอยู่ได้ เอ่อ พอดิฉันดีใจนะคะ พอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตในวัยเยาว์ที่เราเคยประสบเจอมา มันช่วยแก้ปัญหาณปัจจุบันได้ดีมากๆเลยค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกใบนี้ ฉันเตรียมพร้อมค่ะ โอเคนะคะ